สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย เป็นหน่วยงานราชการภายใต้สังกัดที่ทำการปกครองอำเภอสันทราย กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย มีนายศิวะธมิกานนท์ นายอำเภอสันทราย เป็นนายทะเบียนอำเภอสันทราย
ได้ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่บ้าน มีประชากรในเขตพื้นที่อำเภอสันทรายรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน จึงเป็นอำเภอที่มีจำนวนประชากรมากเป็นลำดับที่สองของเชียงใหม่
โดยสำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้ให้บริการประชาชนเกี่ยวกับงานทะเบียนราษฎร งานทะเบียนทั่วไป และงานบัตรประจำตัวประชาชนดังนี้ หนึ่ง งานทะเบียนราษฎร เช่น
แจ้งเกิด แจ้งตาย แจ้งย้ายที่อยู่ การขอเลขที่บ้าน การแก้ไขรายการในทะเบียนบ้าน การเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน สอง งานทะเบียนทั่วไป เช่น การจดทะเบียนสมรส จดทะเบียนหย่า จดทะเบียนรับรองบุตร จดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรม จดทะเบียนฐานะครอบครัว จดทะเบียนพินัยกรรม สาม งานบัตรประจำตัวประชาชน กรณีขอทำบัตรประชาชนครั้งแรก กรณีบัตรหมดอายุ บัตรหาย หรือชำรุด งานสัญชาติ เช่น ขอสัญชาติไทย และสถานะบุคคล สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย สามารถรองรับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการประมาณ สองร้อย คนต่อวัน หรือประมาณ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย คนต่อปี ในปัจจุบันเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย มีความจำเป็นต้องลดความแออัดของผู้มาใช้
บริการงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน
โดยได้เพิ่มระยะเวลาการให้บริการในช่วงพักกลางวัน และได้เปิดให้บริการในวันเสาร์
เฉพาะงานบัตรประจำตัวประชาชน
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ตั้งอยู่เลขที่ ห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถเดินทางมายังสำนักทะเบียนอำเภอสันทรายได้อย่างสะดวก โดยผู้ใช้บริการสามารถนั่งรถโดยสารประจำทาง เส้นทางสายปะเหมือดแม่โจ้ หรือสันทรายสายเก่าได้ มีป้ายสัญลักษณ์แสดงจุดให้บริการต่างๆได้อย่างชัดเจน
และเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา จนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
โดยไม่หยุดพักเวลากลางวัน และเปิดบริการวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา
มีการออกแบบสถานที่จุดให้บริการสำหรับสตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้พิการ โดยมีที่นั่งสำหรับสตรีมีครรภ์ มีรถเข็นให้บริการสำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ จัดให้มีที่จอดรถผู้พิการ
พื้นลาด ราวรั้วเหล็ก จุดจอดรถเข็นผู้พิการ ห้องน้ำสำหรับผู้พิการ มีการออกแบบแผนผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุด
มีการแจ้งมาตรฐานเวลา และอัตราค่าธรรมเนียมการบริการงานทะเบียน
จุดให้บริการมีขนาดและพื้นที่ใช้งานกว้างขวาง มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ มีการติดตั้งป้าย พื้นที่ระวังต่างระดับ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่นจุดพักบริการด้านนอกอาคาร มุมพักผ่อนหย่อนใจ มุมเครื่องดื่ม บริการสายชาร์จแบตโทรศัพท์ บริการหนังสือพิมพ์ มีห้องน้ำทั้งภายในและนอกอาคาร รวมถึงห้องน้ำสำหรับผู้พิการที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครัน และมีความสะอาดที่ถูกสุขลักษณะ สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย จัดให้มีระบบคิว โดยมีจุดรับคิว เพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้รับการบริการอย่างเป็นธรรม พร้อมมีพนักงานประจำจุดกดบัตรคิว เพื่อให้คำแนะนำต่อผู้มารับบริการเบื้องต้น มีจุดแรกรับ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น จุดคัดกรองตามป้ายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หลังรับบริการได้จัดให้ประเมินความพึงพอใจในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้มาใช้บริการ กล่องแสดงความคิดเห็นแบบกด ประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Form โดยมีระบบ คิว อาร์ Code ให้สแกนผ่านสมาร์ทโฟนได้ รวมทั้งมีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสมด้วย จุดบริการประชาชน เนื่องจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางอำเภอสันทราย ได้กำหนดมาตรการป้องกันการให้บริการประชาชนเกี่ยวกับงานทะเบียนและบัตรรูปแบบใหม่ โดยมีจุดคัดกรองก่อนเข้ารับบริการ โดยมีการตรวจวัดอุณหภูมิของผู้เข้ามารับบริการ ซึ่งได้จัดเวลาให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาคอยรับบริการในเบื้องต้น เพื่อให้ความสะดวกรวดเร็วในการติดต่อขอรับบริการ สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้จัดเจ้าหน้าที่คัดกรองเอกสาร เพื่อตรวจสอบเอกสารในเบื้องต้นของผู้มารับบริการ เพื่อความเป็นธรรมในการเข้ามาใช้บริการณสำนักทะเบียนอำเภอสันทราย จึงได้มีเครื่องกดบัตรคิวรอรับบริการ
ในส่วนของงานทะเบียนราษฎร ในพื้นที่สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้มีสำนักทะเบียนท้องถิ่นมารับบริการงานทะเบียนราษฎร สำหรับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของตน
ผลงานด้านนวัตกรรม สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้มีการจัดทำเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อคอยตอบคำถามหรือข้อสงสัยให้แก่ประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการให้ข้อมูล มีแอป โดป้า พลัส ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ให้ข้อมูลบริการประชาชนเบื้องต้นของกรมการปกครอง ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายและครอบคลุมทุกบริการ เปิดบริการงานทะเบียน บัตรประจำตัวประชาชนรูปแบบใหม่แบบ New Normal โดยจองคิวนัดหมายล่วงหน้าออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ คิว ออนไลน์ ดอท โบลา ดอท โดปา ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
ระบบทะเบียนสองภาษา คัดเอกสารทางทะเบียนเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อใช้เป็นเอกสารติดต่อราชการ
ความโดดเด่นของสำนักทะเบียนอำเภอสันทราย เคยได้รับรางวัลเป็นสำนักทะเบียนดีเด่น ชนะเลิศ ปีพศสองพั พันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลสำนักทะเบียนดีเด่น รางวัลเกียรติยศ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก สำนักทะเบียนดีเด่น ประจำปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สำนักทะเบียนดีเด่น รางวัลชนะเลิศ ตามโครงการคัดเลือกสำนักทะเบียนดีเด่น สอง ปีติดต่อกัน ระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แนวคิดในการพัฒนาบริการประชาชน สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้ยึดความต้องการของประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสันทราย พร้อมทั้งได้มีการพัฒนาระบบการให้บริการ โดยผ่านการทำแบบสำรวจความต้องการของประชาชน เพื่อให้การบริการของเจ้าหน้าที่ สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชน ในการเข้ามาใช้บริการ ณ สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ทั้งนี้ สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้มีแนวคิดที่จะขยายการให้บริการจัดทำบัตรประชาชน โดยจัดตั้งจุดเคาน์เตอร์บริการอำเภอยิ้ม เคาน์เตอร์เซอร์วิสนอกสถานที่ เพื่อที่จะสามารถรองรับผู้มาใช้บริการที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการได้รับความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นต่อไป สำนักทะเบียนอำเภอสันทราย ได้มุ่งเน้นการทำงานตามวิสัยทัศน์ที่กล่าวไว้ว่า มุ่งมั่น สร้างสรรค์ แก้ไขปัญหา พัฒนาบริการ เพื่อเป็นศูนย์ราชการสะดวกให้แก่ประชาชนต่อไป